ไอ้สองสองเครื่องอยู่นี่นี่เข้ามาก่อน อุ้ย แม่ลูกไว้นี่ แม่ลูกกันบ่ แม่ลูกบ่ แม่ลูก อ๋ออ๋อ
ปล่อยงูแล้วปล่อยงูได้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มึงกี่ล่ะสิให้ผมว่าจังไหนล่ะพี่น้องมึงกี่ล่ะ
จะไหนจะอยู่นี่กับสองอยู่นี่
โอ้ยยิงไปทายกัน
สามพันก็บ่เอาลูกมันนั่น
เบิ่งตัวนี้ดีกว่าเออตัวนี้ลูกผูไล่มานะครับตัวนี้ลูกผู ขายแล้วบ่ฮะ หมื่นเก้าบ่ สองตัวบ่
หมื่น
นี่บ่ลูกตัวนี้แดงๆนี่บ่ หมื่นเก้า อุ้ย เอาเออลูกงามอยู่เฮ้ยตัวนี้ลูกงามอยู่ลูกงามอยู่ลูกเราสวยอยู่ โอ้ย มีเลขโทรศัพท์บ่ครับใส่ไหมเนี่ย โทร
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
เจ็ดเก้าหกหก
เจ็ดเก้าหกหกตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ตัวผู้นี่ ใช่ได้มันนี่มา โอ้ยถ่ายไปบ่
พูดไม่ม่านพุ่นพุ่นงามพุ่น
อยู่ใส่ ใกล้ๆขึ้นบ่
เออหัวไฟละ
อยู่ตัวไหนแม่ม่านอยู่ใส่
นั่นสองตัวนั่น ร้านจูงนั่นไม่ม่าน้
โอ ตัวนี้แม่ยังแม่โค้งบ่
แม่โค้งครับ
ไล่ไปไหนแม่โค้ง
แม่นี่จะเอาเท่าสาม
ตีเป็นเนื้อเนาะ ผ่านเนื้อเนาะแม่โค้งจะจอยเท่าไหร่เนี่ย
มามามา
อะไร
นี่จอยอีเท่าไหร่จอย
เท่าไหร่
ใส่ตัวไหนขายตัวไหนไอ้ตัวไหน
เฮ้ย
อีอีจอยเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวของคนมันปากมันคือ
คือเอาของเจ้าเท่าไหร่ตอนใหญ่ๆเท่าไหร่
เขาจะเอาเท่าสามตัวนี้จะเอาหมื่นเก้า
แม่โค้งใหญ่เนาะ
ให้จักบาทเท่านั้นขายโลด
เศร้าสากับหมื่นเก้า แม่โค้ง
นั่นตัวนั้นห้าหมื่นเจ็ดนั่นคู่นั่น ไม่มาทั้งสองตัวนั่น
เจ้าใส่เหล็กมาก่อนแล้ว ซับซับมาก่อนศูนย์
ศูนย์แปดสี่แปดสองเก้าสองสี่เจ็ดเจ็ด
ศูนย์แปด ส่วนไหมส่วนไหม
ศูนย์แปดสี่แปดสองเก้าสองสี่เจ็ดเจ็ด
แม่ม่านม่านสองตัวป่ะ
แม่นนั่นนั่น
ไป เบอร์เมื่อกี้เนาะหาหมื่นเจ็ดแม่ม่านในเบิ้งแม่ม่านพี่น้อง
คู่เลยไอ้ทั้งคู่เลย
เป็นครูเนาะหาหมื่นเจ็ดเนาะ นี่ เอียงอะไรคือยังดับไปซื่อๆเลย เอามาเตย แม่สาว เม็ดสี่สิบได้อยู่ตัวนี้เออตัวนี้งามมาจะได้ขอเบอร์ให้เด้อ โอ้ยโอ้ย มึงกี่ละมึงกี่ละมันวุ่นวายแห้งเลย เอองามตัวนี้พี่น้องงามตัวนี้ เจ้าของมันกำลังเขียนบินสิออกบินรายการยังอยู่ หมื่นสี่ตัวไหนเนาะนี่ขอเบอร์เนี่ยเพิ่นบ่มีเบอร์ครับหมื่นสี่เมื่อกี้บ่มี เสียได้แม่โอกาสเสียได้แห้งเลย บางเทื่อเป็นกับบ่ให้ ตัวนี้สองหมื่นเตยเอาเบอร์ตัวนี้สองหมื่นมาให้เขาเนี่ยเขาถามมาส่องเขาเขาจะได้
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดแปด
สองแปดแปด
สามแปดศูนย์เจ็ด
สามแปดศูนย์เจ็ดสองหมื่นห้อง พอไหนพี่น้องตัวหมื่นสี่เพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์ครับผมพี่น้องครับคุณวิชัยเด้อครับเด้อคุณบ่มีเบอร์โทรศัพท์ ผมสิกลับมารอบนึงได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ในระหว่างเช้านี่กำลังวุ่นวายอยู่สิพยายามออกข้างๆก่อน เพราะว่ามันทางจะกลางบ่ได้นะข้างหน้าแห้งหลังนี่งอมงามเลยมื้อนี้ แต่มันทายบ่ได้ก็บ่เกิดประโยชน์หยังเลยออกมาทางผีก่อน โอ้ย เอา นี่แหละครับข้อดีของการไลฟ์สดมันเห็นเห็นตอนนั้นเลยแต่ว่า ใส่ละเฮ้ย ควายใส่ เอาเบิ่งควายกันได้ไหม เอาดีๆมาดึงดึงดีๆมา ตัวนี้ตัวนี้อะไรปะเนี่ยตัวนี้ มันม่านโอ้ยว่าแมนโคตรสาวเนาะ โอ้ย กี่ฝุ่นเขาตาวะ ตัวแมงสองบ่
ตัวไหนหมื่นหนึ่ง
ตัวใหญ่นี่หมื่นหนึ่ง
ตัวหน่อยนะหมื่นหนึ่งตัวนี้หมื่นเจ็ดพัน
ตัวน้อยนี่หมื่นหนึ่งตัวนี้หมื่นเจ็ดพันแม่สาวกับแม่นางน้อย
สองหมื่นเจ็ด
แม่สาวหมื่นเจ็ดแม่นางน้อย
สองหมื่นห้าก็สิขายอยู่ดอกเหลือต้น
สองตัวเนาะแล้วต้นเนาะแล้วต้นศาสตร์มันเนาะ
เหลือต้นศาสตร์มัน
แล้วตัวนี้เลยตัวนี้อีกอีกอย่าง
คู่นี้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าเอา
แม่ลูกมัน
ใส่แม่มันต้นแม่มันต้องกลางนะบ่ โอ้ยงามอยู่ตัวนี้งามอยู่งามอยู่อ้าวพี่น้องเด้อ ว่าบ่มีควายก็มีควายอยู่เด้พี่น้องเห็นเห็นตัวหนึ่งอยู่ เอา พ่อพ่ออยู่ วัวผู้ราคาสองหมื่นห้าทายให้ดูนะ สองหมื่นห้าวัวผู้ใช่เหรอเอา เปลี่ยนเปลี่ยนเอาเบอร์มาเร็วโทรศัพท์มาก่อนเร็ว
เบอร์บ่จื้อบ่ได้
เอาเบอร์เมื่อกี้เนาะเบอร์เตยเมื่อกี้เนาะ เอาเบอร์มาเตยเมื่อกี้เด้อเบอร์มาเตยเมื่อกี้ จื้อบ่ได้ก็บ่ต้องมันจื้อบ่ได้ก็เอาเบอร์มาเตยเมื่อกี้ บ่จื้อ ซ้ำนี่พี่น้องครับเอาเบิ่งกันเอา อะ ตัวละสองหมื่นห้าบ่ได้สิให้เด้อครับ วัวผู้ตัวละสองหมื่นห้า เบิดแล้ววัวผู้ตัวละสองหมื่นห้าเนี่ยแต่ว่ามันหาบ่ทันพอแล้วนี่ ไปเลย ตัวนี้เออ ตัวนี้แม่มาเตยตัวนี้ คือตัวแม่ของมันวะ นาราสิย่างมาอยู่นี่ แม่ผู้ลูกผู้ลูกแม่ ลูกผู้หมื่นเจ็ดแม่ลูกลูกแม่เฮ้ยลูกผู้ เอ้าอีนั่นตั้มกันแล้วเว้ย ไทยกลางเนาะ ไทยกลางถึงไทยใหญ่เอา ไทยกลางเอา หมื่นเจ็ดซื้อป่ะ ผู้ลูกรีพุ่น ลูกผู้อยู่พุ่น ลูกผู้อยู่อยู่ข้างในพี่น้องข้างในข้างในมัน มีตัวเดียวเท่านี้บ่มีคู่เดียวเนี่ยบ่ ครับ เอา นี่เจ้าของอยู่นี่ไซเบอร์มาที่นี่ ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง หกแปดแปด ศูนย์เก้าแปด หมื่นเจ็ดมองขายกันเสียมีในใจอยู่เนาะ มีในใจอยู่ทั่วมาพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้เด้อจะขยายลูกผูได้พี่น้องพุ่นผูรูปอยู่ไกลๆเพิ่น เนื่องไผตอนนี้ เพิ่นขายเหรอ บ่อยู่เถื่อ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง กำลังกำลังกำลังแบบใส่พลังภายในต่อต่อรองราคาอยู่ นี่ตัวผูไล่ไปไหนตัวนี้เนาะ ไล่ไปไหนครับ ผูหน่อย ห้องไว้
หมื่นสองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยอุ้ยตก หมื่นสองพันห้าร้อยซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งวันนี้หายยังเพิ่นทะเบียนมัน ตัวนี้ก็สายขุนนะพี่น้องสายขุน หมื่นสอง หมื่นสองหมื่นสองมีเลขบ่มีเลขบ่ใส่เลขบ่ ศูนย์
เลขยังครับ
โทรศัพท์โทรศัพท์มีบ่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
ศูนย์สามสองสี่ครับ
เอาไหม
ศูนย์สามสองสี่
ศูนย์สามสองสี่เอา เจาะไปเลยเจาะไปเลย โอ้ตัวนี้คือแยกลูกที่บ้านตัวนี้มันไงเนาะ
แมนแมนแมนโชคดีแมน
ลูก ลูกมันเอาไปหรอบ่
ลูกมันขายแล้วโชคดีนมจะสอบไปดวงเด้อจะมาลูกอย่าง
แล้วแม่มันจะเอาอะไรไปไหนนี่
เอาสองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นหกพันห้าลูกมันลูกแม่หรือลูกผัวไอ้
ลูกผูลูกผูครับ
โอ้ขายรวมไปแล้วโอ้ยนมบางไงเนาะ
เออลูกผู
ที่ขายเท่าไรก็สองหมื่นเท่าไรก็
สองหมื่นหกพันห้าห้อง
ห้องสองหมื่นหกพันห้า
เออสองหมื่นหกพันห้าลูกบอกสามหนึ่งเด้โชคดี
แมนแมน มีลูกมันอยู่นี่บ่
นี่แหละหัวแปดหมื่นกว่าตะกี้
โอ้ย
เสียค่าที่นะให้สองหมื่นสอง
ตายตายตายลูกงัว เฮ้ยถอยก่อน อ่าตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อลูกมันอยู่ใส่นอลูกเขาเขาขายไปแล้วเขาสั่นแต่นมบักใหญ่เลยพี่น้องเขาแย่งลูกไป โค้งเยงสิดิ เอาเบอร์มาไอ้มา โทรศัพท์
เล่เล่เล่ฝุ่นฝุ่นผมมีเบอร์โทรศัพท์บักโอเล่เบอร์บักโอเล่แล้วโชคดีเด้อโอเล่เด้อเสียโอเล่เด้อโชคดีเด้อ
โอลีโอลีป่ะ สองหมื่นเท่าไหร่เมื่อกี้อะ สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าโอลีโอลีไหม โอโอลีอยู่นี่อยู่นี่โอ้มีสองตัวเว้ย นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่นี่
โอ้แปดร้อยเขียนลงไปแปดร้อยขายเมียเนี่ยเขา
กำลังจดยังไงเนี่ย
แปดร้อยเขียนลงไป
เพิ่นกำลังเขียนโพยหากันอยู่
โอ้ยถามเพิ่นทีล่ะ
เพิ่นกำลัง เขียนโพยหากันอยู่
ขายเท่าไหร่มื้อคืนอยากเห็นบอกว่าถึงหน่อยน่ะ คือบ่เอาหาเลิศ
ตัวนี้งามเนาะเฮ้ยเนาะ ขายกันเลยเดี๋ยวมันต่ออยู่ มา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 เบิ่งตั้งผีดีกว่า เป็นตอนอยู่พี่น้องยังว่าท่านไปวนมาเนี่ยนี่สายหูหน่อยๆสายหูเนาะพอเนาะ ตัวเมียมีตัวเดียวขอรอในสนาม
ใจหูหำโอ้ยมาท่าน
งามบ่
หกแปด
เอ้าไอ้แขกว่าใจจะเอาจะขายเอาแม่งตัวบ่เนี่ยไอ้แขก
เอามา สองสามตัว
จะขายบ่
ขายมันโอ้ยบักเคเอ็มสาม้หนึ่งไงงามหำเลย
โอ ย ครับครับครับ
โอ้ยตัวมาท่านเนาะตัวโอ้ย
บ่ทันเนาะ ผมลงมาบ่ได้ผมนั่งอยู่บนหัวหน้าวนผมอยู่ด้านข้างรถผมได้บ่หั่นน่ะ
อ๋อ
มันลงบ่ได้มันหลายอย่างตัวใดได้ตัวนี้ให้หูตัวใด
หมื่นกว่า
ไปแล้วเว้ย
อยู่
มันขายเท่าใดหมื่นตัวใด
เออหมื่นหมื่นหยังพอ พอจ๋าหมื่นเท่าไหร่
หมื่นเก้า
สายหู
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมองเปลี่ยนมองตั้งไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนหมองตั้ง
เปลี่ยนมองตั้งไหมของตัวบ่ดีต้องเปลี่ยนไหม เวลาเขามามองไหนมันขายบ่ได้เขาจุงยางไงเนาะเวลาเนาะ
แม่น
เขาจุงยางไปหามองมองมันขายได้นะ
ครับ
คอมโอเลตัวนั้นงามเลย เอา
เสียกล้วยซื้อ
ฮะ
สาวหน่อย
ตัวไหน
เสียกล้วยซื้อสาวหน่อย
สาวน้อยตัวนั้นบ่
เออ
หลายไปไหนตัวนั้น
โอ้โห แกแก
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
อืม
โอ้ยแมนหมดนี่นะสองหมื่นหกพันห้าร้อยสองตัวเด้แม่สองแม่ลูกเด้
แม่ลูก
เพิ่นเขียนให้กันอยู่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้สองหกหกห้าศูนย์
เออแมนแมน แมน
แต่บ่เอามันบักไอ้ไอ้
แมนเสียกล้วยซื้อ
มันบ่ซื้อมันบ่ยอมขาย งามตัวนั้นสองหกห้าครับพี่นั่น เดี๋ยวจะกลับมาถามใหม่ได้พี่น้องเบอร์เขาก็ลองต่อรองอยู่ผมบ่สิบ่บ่วนเนี่ย เอาไปมาบัดทีนี้คือยังเงียบเลยบัดทีนี้ เมื่อกี้คือยังคึกคักบัดทีนี้คือเงียบไปเนาะ
นี่เงียบอ่ะ
เออ
คนคนซื้อหน่อย
ทำท่าสีดีบัดทีนี้เงียบเลยบัดทีนี้เอาไปมา มึงก็นะ
สี่หมื่นกว่า
เอามึงตัวนี้ก่อน
กว่า แพงแท้
ไหนล่ะ
โชคดีเลย
เอา
เอามาที่ละโชคดี
ซื้อซื้อไปซื้อเป็นมงคลนอนทายอากาศออกเลยเด้
ตามนี้หน่อยลูกพี่เนาะ
ซื้อปั๊บอากาศไปสดได้นี่ไว้นี่ไว้เลย
ไล่ตัวไหนบ่ลูกพี่ เออโชคโชคดีนะลูกพี่เนาะ
ใส่ง่วงง่วงง่อยใส่ง่อยใส่
นี่แล้วลูกพี่นี่
ตัวนี้ของไผ่นี่เขาขายหรอ
ของนี่ก็เรียบกันนี่แหละครับนี่
โอ้มามาเดี๋ยว
สามหมื่นห้า
มาหันหน้าปั๊บเลยเหรอ
ครับโชคดีผมติดตามอยู่เนาะ
สุกสุก สุก ครับผมซื้อมันเป็นมงคลนี่เนาะ
ครับผม
เอาแม่ลูกคนที่นี่
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูก
สามหมื่นห้าร้อยเลยลูก
สามหมื่นกับสามหมื่นกับห้าร้อย
ว้าห้าร้อยครับพ่อมันราคาถือก็หมื่นถือแข้งลูกพี่ แต่สมัยตะกี้หาหมื่นก็ซื้อบ่ได้
ตัวนี้สามหมื่นห้าร้อยแม่ลูกลูกแม่ลูกแดงจึงคืงเอา
ครับ
มึงได้พี่น้องเด้อ
ม่านดีในในห้องกับลูกแม่ได้เพิ่นว่า
มาอีกบ่
ครับ
โอ้
เพิ่นเพิ่นดูหมอแล้วอยู่ในท้องกับตัวแม่เพิ่นว่าครับ
โอ้เป็นดูหม้อแทนวะ สุดยอดเป็นคำบอกที่ดีแห้งเลยมักแห้งตัวนี้คุณดูหม้อไว้จะลอยพี่น้องเป็นลูกต้นแมง
แต่เป็นสมัยตะกี้หาหมื่นกันยากกันเอาเลยลูกพี่
ว่าแม่น ง่วงง่วงถ้ามันออกลูกแรกเป็นต้นแม่มักสิเป็นต้นแม่ตลอดเด้
ครับ
ถ้าออกผูกับผูตลอดยาวเลยเด้
นี่ลูกแรกลูกที่สองในท้องครับ
ลูกแรก ลูกสองกับดูหม้อแล้วว่าเป็นต้นแม่เห็นว่า
ลูกหมอไปแล้วครับ
ดูหม้อเรียบร้อยเป็นต้นแม่เด้อพี่น้องสามหมื่นห้าร้อยได้เนาะ
ครับสมัยตะกี้หาหมื่นกันยากกัน
ใส่ใส่ มีอีกมีอีกบ่มีอีกบ่เมื่อไรบ่
นั่นนะครับตัวหนึ่งหุ่นครับหุ่นสองตัวหุ่นครับหุ่น
มามาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้
ฮะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมึงเห็นบ่ทายง่วนั่นล่มเลยตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องที่ผมระมัดระวังนะอันตรายพี่น้องเล่นกับง่วนี่ เล่นกับง่ว สามหมื่นห้าร้อย
คือดุนละก็ได้
เนาะ นี่ก็ม่านที่ไหนเนาะ ม่านบ่ม่านบ่ตัวนี้ มันม่านบ่ตัวนี้
นี่นะครับนี่นะครับพี่พ่อผมนี่ครับนี่
บ่ม่านบ่ม่าน
ถ่ายครับเพิ่นนะครับถ่ายครับเพิ่นนะครับนี่
มันบ่ม่าน
อุ้ย
แต่ประมาณ
นั่น เท่าไรพอตัวนี้ห้องไว้อีก
สามหมื่น สาม
สามสิบสามม่านเรียบร้อยพี่น้องครับ ทางล่างเลย นมไข่เรียบร้อยนั้น เอาสามสิบสาม อุ้ย โอ้ยนางนี่ขึ้นนอนสิเลย
นอนซื่อๆดอก
งัวไทยอยู่เนาะ
งัวซ้ำหนึ่งล่ะ
ลุกมาลุกมา เท่าไรตัวนี้โอ้ยตัวแม่ตัวนี้
แม่หมื่นพันครับ
หมื่นพัน
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ไทยหน่อยเนาะ
ไทยอีหลี
ไทยอีหลี
เจ้าของว่าเราซื้อ
โอ้บ่แม่นเป็นลูกผสมมาแล้วพอมันมีเบอร์
เออมีเบอร์มีเบอร์
มีเบอร์ผสมมาแล้วสร้างมันแต่ว่ามันมันเป็นตัวแม่มันออกลูกเป็นเนาะ
ครับ
เอ้าบักบักใหญ่ไรไปไหนบักใหญ่ไรไปไหนน่ะ
นี่ใส่
ต้นคิ้วขาวน่ะ
ผิวขาวสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
สละเล่
ชาโลเล่ตัวแม่เด้อทายบ่ได้พี่น้องอยู่ทานไทยน่ะ สองหมื่นเจ็ดชาโลเล่หัวลุนๆเอ้า ไผไซเบอร์มาที่นี่ รับโทรศัพท์ได้ที่อุ้ย เอาเบอร์มา
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
สามเก้าห้าสอง
สามเก้าห้าสองอุ้ย
จำได้แต่แต่แต่
สามหมื่นก็ห้าร้อยตัวนี้
ป้ายทะเบียนหนึ่งห้าหก
อุ้ยหุ่นว่าเองเนาะตัวนี้เนาะ
สามหมื่นกับหาร้อยแม่ลูกลูกม่านพร้อม
ลูกกับม่านเรียบร้อยเนาะ
แม่กับม่านเรียบร้อยครับ
ตลาดนี่
เออเอาเบิ่งกันพี่น้องได้เบิ่งกันเงา
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
แม่นบ่
แต่ก่อนสี่หาหมื่นเนาะลูกพี่เนาะ
ครับ
สี่หาหมื่นก็ซื้อบ่ได้แต่ก่อน
เอาทวนทวนเบอร์มาอีกเบิ่ง
ศูนย์แปดสามครับ
ครับ
ห้าหนึ่งแปด
ครับ
สามเก้าห้าสอง
ขอบคุณครับผม
อ่าบริษัทเพิ่นสิกลับบ้านได้นี่ อ่าหมื่นห้าพันบาทครับ อ่าหนึ่งห้าหกป้ายทะเบียนมันเขียนให้อยู่หนึ่งห้าหก อ่างวดตัวเมียเอาขึ้นได้เศร้า
นั่นล่ะ เมื่อกี้ขายไปแล้วต้น
ห้าพันบาท ห้าหนึ่งหกครับโอ้ย ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งหก
มา พอเราได้นี่